My graden มีพวกรถโฟล์กหน้าวี รถโฟล์กตาหวานเพียบ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ก็จะมีจุดล้างมือก่อน
ดูบรรยากาศนะครับ
หาล้างมือก่อนนะ ชื่อ My Garden นะคะ นี่ก็เป็นร้านกาแฟ
เป็นรถโฟล์ครับ ที่เทสโซเลยมีโค้กหน้าวีครับ โค้กสวยๆ
มีปลาหมึกปิ้งคุณเทศดูสิ
แม่อยากกินฟักทองอ่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนลูก
วันนั้นได้เก็บแล้วครับ
ครับเก็บแล้วครับพี่
นี่มีตั้งแต่กี่โมงครับนี่
มีตั้งแต่
9 โมงครึ่งครับ
มีทุกวันปะ
อันนี้เจ้าของนะครับนี่เจ้าของ
อ๋อค่ะ
เปิดเสาร์อาทิตย์ที่9 โมงครึ่งถึง6 โมงครับ
เป้าหมายต่อไปที่เราจะปัดฝุ่น รถแบบนี้เลย
น่ารักเนาะ เป็นรถอะไรอ่ะ
นี่นะครับเป้าหมายต่อไปเลยครับ
น่ารักมาก เขาเก็บแล้วอ่ะเสียดาย
ไป
ตอนนั้นกูยังไม่ได้หย่า
รอนี่
เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เวสป้าน่ารัก
นี่ดูของกินนะ ว่าจะมาหาอะไรกินดูแต่รถไม่ได้ดู
<laughs>
แม่ครับอยากกินฟักทอง
ครับผม <laughs>
กินข้าวเหนียว เรามาช้าไปครับที่นี่มีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไว้วันหลังค่อยมาเยือนใหม่ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ